โทมนัสสัง อันว่าความโทมนัสมหันตังใหญ่ ว่า อาหังอันว่าเรา ยัง ปุคลังยังบุคคล ปุคลังอย่างเดียวนะครับยังบุคคลกาเลมิให้กระทำยังกัมมังซึ่งกรรมใดตังกัมมังอันว่ากรรมนั้นนะโหติ นะด้วยนะครับ นะโหติ ย่อมไม่มีอาหังอันว่าเรา ปุคลังยังบุคคล กะนะนะกาเลมิ ย่อมไม่ให้กระทำยังกัมมังซึ่งกรรมใดตัง กัมมังเอวะอันว่ากรรมนั้นนั่นเทียโหติ ย่อมเป็นอิติ โหติย่อมเป็นอิติดังนี้อุปชีเกิดขึ้นแล้ว เศรษฐิโนแก่เศรษฐี สุตวาเพราะฟังตังศาสนังซึ่งข่าวสารนั้น โสโสโก อันว่าความโศกนั้นสัตถิงกับ ปุตตโสเกนะด้วยความโศก เพราะบุตร ปุตตวาเป็น เอกโตวะด้วยความเป็นอันเดียวกันเทียว กุฉิดาหังยังความเร่าร้อนในท้อง อุปปาเทตวาให้เกิด ขึ้นแล้วอติสาลังยังโรคลงแดงชเนสิให้เกิดขึ้น เศรษฐีทีตาปิปิแม้ มาตามาตโล แสดงว่าลงตาอันว่า ธิดาของเศรษฐีอนาเปสีสั่งบังคับแล้ว ส่ง เปเปสิเปปัสสะส่ง อานาอานัตบังคับ สิแล้วอิแล้วชเนซึ่งชนทั้งหลายว่า สัจเจทาว่าโกจิอันว่าใครใคร อาคัจฉติไปเป็นมามาย่อมมาย่อมมาสันติกาจากสำนัก กุลังกุลานิกุลังกุลานิกุเลนะกุเลหิกุลสังกเลยกุลถังกุลานังกุลสมากุลมากุลากุเลหิกุลาจากสำนัก เศรษฐิโนของเศรษฐีไซ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายอะกะเถตวา ไม่กถะบอกแล้วมะมะแก่เรา มากถะยิฏฐาติ ยา กถะบอก แล้ว เศรษฐิปุตตัสสะแก่บุตรของเศรษฐี ปัทมตลัง ก่อนกว่า อิติดังนี้ เศรษฐีปิโข แม้อันว่าเศรษฐีโขแล วิ่งไปคำพูดเจอจินเจต จินเจตวาขั้น คิดแล้วว่า อิธานิ ในการนี้อหังอันว่าเรานะกริสสามิ นะกริสสามิจะไม่กระทำ ทุฏฐะปุตตังซึ่งบุตร อันโทษประทุษร้ายแล้วตังนั้น สามิกังให้เป็นเจ้าของสัพพเตยัสสะแห่งทรัพย์สมบัติ มะมะของเรา อิติดังนี้ อาหะกล่าวแล้วว่า มาตุละชนะชนาแน่ลุง อาหังอันว่าเรา ปุตตังเม ทัตถุกาโม กามะเป็นผู้ใคร่ ทุฏฐุคล้ายๆกับตุงปัจจัยเพื่ออันเห็น ปุตตังซึ่งบุตร เมของเราอัมหิย่อมเป็น ตวังอันว่าท่าน เปเสตวาปะสะไปรษณีย์ส่งไปแล้วปาทะมูลิกัง อปุริสังซึ่งบุรุษผู้กระทำซึ่งการรับใช้ ในที่ใกล้แห่งเท้า เอกังคนหนึ่ง ตังปุริสังยาบุรุษนั้นปโกสาเปหิ จงให้ร้องเรียกประกาศจงให้ร้องเรียก ปุตตังซึ่งบุตรมากๆของเราอิติดังนี้อายุตกัง กะนายเสมียน อายุตกังเอกังอายุตกัง กะนายเสมียนคนหนึ่ง โส อายุตโกอันว่านายเสมียนนั้น สัมปติชิตวาโยคมา รับพร้อมเฉพาะปฏิแล้ว ว่าสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ทัตตวาให้แล้วปันนังซึ่งหนังสือเปเสสิส่งไปแล้วปุริสังเอกังปุริสังซึ่งบุรุษคนหนึ่ง เศรษฐิทีตาปิแม้อันว่าธิดาของเศรษฐีสุตวาฟังแล้วตัสสะปุริสะอาคันตวาอาคันตวา อัทวเลจิตตภาวังซึ่งความที่ แห่ง มนุษย์นั้นเป็นผู้มาแล้วจึงยืนอยู่ แล้วใกล้ประตู ปุคลังยังบุคคลปโกสาเปตวา ให้ ร้องเรียกแล้วตัง ปุริสังซึ่งบุรุษนั้นปุจฉิถามแล้วว่าตตะแน่พ่อ คิงอะไรอิติดังนี้ โสปุริโส บุรุษอันว่าบุรุษนั้นอาหะกล่าวแล้วว่า อายะ ข้าแต่แม่เจ้าเศรษฐีอันว่าเศรษฐีคิลาโน เป็นไข้ผุตวา โยคมาเป็น มังยังข้าพเจ้าตะโกสาเปติ นาเป ยังข้าพเจ้าให้ ย่อมให้ ร้องเรียก อปฏิตุงเพื่ออัน เห็นปัสสะเห็นปุตตังซึ่งบุตรอิติดังนี้ อิติดังนี้ เมื่อกี้อันว่าแม้เศรษฐีธิดาของเศรษฐีฟังแล้วตามนี้ซึ่งความที่เป็นธรรมนุษย์แล้วใกล้ประตูยาบุคคลให้ร้องเรียกซึ่งบุรุษนั้นเรียกบุรุษนั้นมานั้นบุรุษนั้นก็เลยกล่าวว่านะครับเป็นความต่อเนื่อง มาจากเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้บุรุษตอนนี้บุรุษคุยกับธิดาของเศรษฐีนะครับตอนนี้ก็เขาก็เลยบอกว่ามีกำลังเศรษฐีมีกำลังอยู่หรือว่า อ่อนแอลงนะครับเพราะนั้นก็เขาบอกว่า เศรษฐีทีตาอันว่าธิดาของเศรษฐีปุจฉิถามแล้วว่า อัตตะแหน่พ่อเศรษฐีอันว่าเศรษฐีพระโวพระวาเป็นผู้มีกำลังโหติ <coughs> ย่อมเป็นกิงหรือโยคมานะครับกิงหรือ อุทาหุ หรือว่านะครับอุทาหุหรือว่าอทุพโลเป็นผู้มีกำลังอันโทษประทุษร้ายแล้วนะครับโหติย่อมเป็น โหติโยคมาอิติดังนี้ เมื่อกี้บุรุษพูดต่อไปก็เป็น ธิดาพูดก็มีสานำหน้าด้วยจุดสังเกตก็เป็นสา เศรษฐีทีตาอันว่าธิดาของเศรษฐีนั้น <coughs> อะไม่เศรษฐีปุตตังยังบุตรของเศรษฐี อาชานาเปตวาเมื่อกี้ชานาคือ ให้รู้ นะครับ ไม่ยังบุตร ให้รู้ แล้ววะเทียวนะครับ ยังปุคลังยังบุคคล ยังปุคลังยังบุคคลทาเปตวาให้นาเปนะครับให้แล้ว นิวาสังจะ นิวาสวสธาตุอยู่ในความอยู่ซึ่งเป็นที่ ซึ่งที่เป็นที่อยู่ซึ่งที่เป็นที่อยู่อาศัยด้วย ปริพยังจะ ซึ่งเสบียงด้วยปริก็คือลอกก็คือเสบียงด้วยตัตตะปุริสัตตะแก่บุรุษนั้นแก่บุรุษนั้น ปึ๊บวิ่งไปเจออาหะกล่าวแล้วว่า ตวังอันว่าท่านคมิสสามิจาก สัสสติสติสัสสติสัสสะสัสสติใช้กับตวังใช้กับตวัง จะไปมยาตวะ เปสิตกาเล ในการแห่งตวะแห่งท่าน อันเราส่ง เราส่งไปแล้วตวังอันว่าท่านอัจฉะ จงพักอยู่ ลงหิลบหิอาตาวะก่อนอิติดังนี้นายเสมียนส่งต่อไปตรงนี้ก็คืออายุตโกอันว่านายเสมียน อาหะ กล่าวแล้วว่า ก็หมายคำพูด สามิข้าแต่นาย ปันนางโยกเข้ามาอันว่าหนังสือไม่ยาอันกับผมปหิตัง อปหิตังส่งไปแล้ว อคตปุริโส อันว่าบุรุษผู้ ไปแล้วนะเอติ นะเอติ ย่อมไม่มานะเอติย่อมไม่มาตาวะก่อนอิติดังนี้ เมื่อกี้ก็บอกว่าข้าแต่นายหนังสือส่งไปอันผมส่งไปแล้วนะย่อมไม่มาก่อนนะฮะ เศรษฐีก็เลยกล่าวว่า เศรษฐีอันว่าเศรษฐีอาหากล่าวแล้วว่า เตนหิถ้าอย่างนั้น ตวังว่าท่านเปเสหิจงส่งไปอัปปลัง ปุริสังซึ่งบุรุษอื่นปุณะอีก อัปปลังอื่นอีกปุณะอีก อิติดังนี้ โสอายุตโกอันว่านายเสมียนนั้น เปเสสิส่งไปแล้ว เศรษฐีทีตาอันว่า ธิดาของเศรษฐีปฏิปัติ ปฏิบัติ แล้ว ตัสมิงปิปุริเส ในบุรุษ แม้นั้น ตถาเอวะเหมือนอย่างนั้นนั่นเทียวอัฏฐะครั้งนั้นโลโกอันว่าโลกเศรษฐิโนของเศรษฐีพระวาเป็นสภาพมีกำลังชาโตเกิดแล้วเอกังภาชนังอันว่าภาชนะหนึ่งอปวิสติย่อมเข้าไปเอกังภาชนังอันว่าภาชนะหนึ่งนิคมติ ย่อมออกเศรษฐีอันว่าเศรษฐีปุจฉีถามแล้ว อายุตกังซึ่ง นายเสมียนปุณะอีกเครื่องหมายคำพูด มาตุละแหนะลุง ปันนัง โยกเข้ามาอันว่าหนังสือ เตตยาตยาตยาเตตุมเหหิโวอันท่าน นะ อันท่านนะปะหิตัง ปะหิตังไม่ส่งไปปะหิตังส่งไปแล้วไม่ส่งไปแล้วสันติจังสู่สำนักปุตตะแห่งบุตรมากๆของเราจริงหรืออิติดังนี้ เศรษฐี อันนี้เสมียนนะครับเสมียนตอบนะครับ เมื่อกี้ซึ่งนายเสมียนนะครับเมื่อกี้พูดถึงนายเสมียน เสมียนก็เลยตอบนะครับอายุตโกอันว่านายเสมียนอาหากล่าวแล้วว่าโยกเข้ามานะครับเครื่องหมายคำพูด สามีข้าแต่นายพหิตัง มันก็ต้องโยกมาแต่เดิมว่าอันหนังสืออันเราไม่ส่งไปสู่สถานะของเราหรือใช่ไหมเราก็ต้องตอบว่า สามีข้าแต่นายปัน สามีข้าแต่นาย ปันนัง อันว่าหนังสือ อมยาอันเรา หรืออันกระผม พหิตังส่งไปแล้ว อันท่านก็เป็นอันกระผมนะครับ อันกระผมส่งพหิตังส่งไปแล้ว ปณะแต่ว่าขึ้นอันใหม่นะครับปณะแต่ว่า คตปุริโสอันว่าบุรุษผู้ไปแล้ว นะเอติ ย่อมไม่มาอิติดังนี้ เศรษฐีก็เลยคุยกันนะครับ ที่เสมียนก็คุยกับเศรษฐีต่อนะครับ ปึ๊บคุยกับเศรษฐีต่อ เศรษฐีว่าเศรษฐีอาหากล่าวแล้วว่า อเตนิหิถ้าอย่างนั้น เปเสหิอันนี้ก็ต้องเป็นตวังตวังอันว่าท่านเปสีจงส่งไปอปลังอปุริโสอปลัง น่าจะเป็นอปลัง ปุริสังนะครับโอเคตัวนี้ผิดนะครับอปลังปุริสัง วิภัตติเดียวกันนะครับอปลังปุริสังซึ่งบุรุษอื่น อีก นะครับ แล้วก็ปุณะอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็อิติดังนี้ เศรษฐีคุยกับ อายุตโกคือนายเสมียนนะครับว่าดังนั้นจงส่งไปอื่นอีกนะฮะอายุตโกอันว่านายเสมียนโสนั้น ไปเสสิส่งไปแล้ว เศรษฐีพูดต่อ ธิดาพูดต่อเศรษฐีทีตา อันว่าธิดาของเศรษฐีปุชิถามแล้วว่าประวัติซึ่งเรื่องอันเป็นไปทั่ว อาคตังปิ ปุริสามกะบุรุษ แม้ ผู้มาแล้วตติยะวาเลในวาระที่สาม โสโสคู่กับปุริโส อันว่าบุรุษนั้นเครื่องหมายคำพูดวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเจออาหาอาหากล่าวแล้วว่ากลับมาเครื่องหมายคำพูดอายะข้าแต่แม่เจ้าข้าแต่แม่เจ้าสองพยางค์สองพยางค์เศรษฐีนั้นว่าเศรษฐีพาลหะคิลาโน เป็นไข้หนัก ปุตตวาเป็นโยกเข้าไปเป็น ปุฉินทิตวาตัดแล้วอาหารลังซึ่งอาหาร มัจจุปลายาโนเป็นผู้มีความตายปลาเป็น ที่ไปในเบื้องหน้าชาโตเกิดแล้ว ขึ้นใหม่เอกังภาชนังอันว่าภาชนะหนึ่งนิคมติย่อมออกเอกังปวิสติ เอกังเอกังภาชนังอันว่าภาชนะหนึ่งปวิสติย่อมเข้าอิติดังนี้ เศรษฐีทีตาอันว่าธิดาของเศรษฐีเจนเตสิคิดแล้วว่าเครื่องหมายคำพูดอิธานิในการนี้คันตุงกาโลเป็นการเพื่ออันไปโหติโยกเข้าไปย่อมเป็น อิติดังนี้ขึ้นใหม่ เครื่องหมายคำพูดโอโลเจตวาบอกแจ้งแล้วก็คือธิดายังบอกแจ้งต่ออีก บอกแจ้งแล้วข้ามานี่ก็คือเศรษฐิปุตตัสสะแก่ บุตรของเศรษฐี แก่บุตรของเศรษฐี ว่า ปิตาอันว่าบิดาอากีระได้ยินว่าปิตาอันว่าบิดาเต ของท่าน คิลาโนเป็นไข้โหติโยคมาเป็นอิติดังนี้ โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ก็เป็นข้อความนะครับวัจเนคันเมื่อคำว่า เครื่องหมายคำพูดพัทเท ดูก่อนนางผู้เจริญ วิภาดาผู้หญิงโอเคดูก่อนนางผู้เจริญ ตวังอันว่าท่านวัทสิย่อมกล่าวกิงวัจนังซึ่งคำอะไรอิติดังนี้ อยู่ดีมาวุตเตต่อนะครับก็เป็นเตนะเศรษฐิปุตเตนะ อันบุตรของเศรษฐีนั้น วุตเตกล่าวแล้วอาหะเครื่องหมายคำพูดวิ่งไปอาหะกล่าวแล้วเครื่องหมายคำพูดว่า อาสามิข้าแต่นาย อัปผาสุกะมัสสะอันว่าความทุกข์มิใช่ ความสำราญ อะมิใช่ความสำราญอัตถิมีอยู่เติมเข้าไป อัสสะ อัสสะตวะปิตุแก่บิดาของท่านนั้น ปิติดังนี้ ตัวนี้อัสสะตวะปิตุแก่บิดาของท่านนั้นก็คือเอาว่าความสำราญมีอยู่แก่บิดาของท่านนั้นเอาความสำราญมีอยู่ ข้าแต่นายนะความสำราญมีอยู่ตัวนี้ยกเข้ามาเองว่ามีอยู่แก่บิดาของท่านนั้นยกเข้ามาเองนะครับ เมื่อกี้นะครับอันบุตรของเศรษฐีกล่าวแล้วว่าข้าแต่ นายเอาว่าความทุกข์เนี่ยมีอยู่แก่บิดาของท่านหรืออันนี้บุตรเศรษฐีพูดต่อว่าอิทานิในการนี้เราพึงกระทำอันเราพึงกระทำนะครับก็เศรษฐีปุตโตอันว่า บุตรของเศรษฐีนะครับ อาหะกล่าวแล้วว่าเครื่องหมายคำพูดอิทานิในการนี้ กิงอะไร อะอัมเหหิก็คืออาหังมะยังโนมังมะมังอัมเหโนมะยาเมอัมเหหิโนอัมเหหิอันเราทั้งหลายกาตับพัง อิตินะ กาตับพังกลธาตุก็พึงกระทำอิติดังนี้อันเราพึงกระทำอิติดังนี้ อันนี้ก็ธิดาของเศรษฐีก็คุยกับ บุตรนะครับ ธิดาก็คุยกับบุตรก็บอกว่าสามีข้าแต่นายนะครับ สามิข้าแต่นาย แต่ว่าก่อนพูดก็คือเศรษฐิทิตา เศรษฐิทีตาอันว่าธิดาของเศรษฐีนะเครื่องหมายคำพูดวิ่งไปเจออะไรไหมอาหะโอเคกล่าวแล้วว่า กล่าวแล้ว แล้วก็เครื่องหมายว่า สามิข้าแต่นาย ไม่ยังอันว่าเรา อาทายะถือเอาแล้วปนาการลังซึ่งเครื่องบรรณาการ อุฏฐานกังอันตั้งขึ้นคมะสัตโต ข้างโดยแต่จากแต่ร้อยแห่งบ้าน คัตวาไปแล้วปฏิสามะ ปฏิสมะ สัสติสัสสันติสัสสิสัสสวิสัสมะสัสมะคู่กับมะยังนะครับ จักเยี่ยม จักเยี่ยม นางปิตลังซึ่ง บิดานั้นปิตาปิตโลปิตลังปิตโลบิดานั้นปิติดังนี้ธิดา คุยกับนะธิดาก็บอกว่าข้าแต่นายโอเคซึ่งในการนี้ ไปแล้วจากเยี่ยมนี้นะครับ นิโส เศรษฐีปุตโตอันว่าบุตรของเศรษฐีนั้น ก็รับต่อนะครับ ก็สัมปติชิตวา สาธุก็ว่าดีหลักก็ต้องรับต่อรับต่อก็คือสัมปติชิตวา รับพร้อมเฉพาะปฏิเฉพาะ ตวาแล้ว ว่าสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ ให้นำมาให้นำใครให้บุคคลนำมาก็ยังปุคลัง ยังบุคคลอาหาระ อาหารา อาหาราเปตวานาเป ให้นำมาแล้ว ปนาการังซึ่งเครื่องบรรณาการ อาทยะถือเอาแล้วสักกะเตหิ กุเลนะกุเลหิด้วยโดยอันตามด้วยเกวียนด้วยเกวียนทั้งหลายปากามิหลีกไปแล้วอัฏฐะครั้งนั้นสาเศรษฐีปุตสัตเศรษฐีทีตาอันว่าธิดาของเศรษฐีนั้น เครื่องหมายก็พูดวิ่งไปเจอวัตวากล่าวแล้ว ว่ากล่าวแล้วว่าปิตาอันว่าบิดาเตของท่านทุพโลเป็นผู้มีกำลังอันโทษปัทุสร้ายแล้วโหติยกเข้าไปย่อมเป็น ก็คือ ย่อมเป็นเอาว่าบิดาเป็นผู้มีโทษสุดท้ายแล้วโหติเป็นแล้วก็ใส่โหติเข้าไปเตียนติสีถามิมะ คอมมาขึ้นใหม่ อัมหากังอาหังมะยังโนมังมะมังอัมเหโน มะยาแอมหีโนมะหังอัมหังมะมะมะมังมะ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 มังมังอัมหากังอัสมะกังโนทั้งหลาย เมื่อเราทั้งหลายแก่เพื่อต่อแห่งของเมื่อ4 กับ 6เมื่อ อัมหากังเมื่อเราทั้งหลายคเหตวาถือเอาแล้วปัณณาการังซึ่งเครื่องบรรณาการ เอตกรรมมีประมาณเท่านี้ ขัดฉันตานังไปอยู่ปะปัญโจ อันว่าความเนิ่นช้า ปะปะเนิ่นช้าภวิสติจักมีจักมี สัสติจักมีนะครับใช้กโสเอตัง เอตังปนกาลัง ยังเครื่องบรรยาการนั่นเอตะนั่น เป็นทุติยานะครับ นิวัตเตหิจงให้กลับ นิวัตตะให้กลับจงให้กลับนิวัตเตจงให้กลับอิติดังนี้ นางกล่าวกับอะไรกล่าวกับนางเศรษฐีปุตตังกับกล่าวกับบุตรของเศรษฐี นั้น อันนี้ก็คือธิดาของเศรษฐีนั้นยังพูดต่ออีกว่าเปเสตวาเปเสตวา ส่งไปส่งปะสะส่งไปแล้วอปันนาการังยกเข้ามาซึ่งเครื่องบรรณาการนั้นตังอปันนาการังซึ่งเครื่องบรรณาการนั้น สัพพังทั้งปวง กุลเคหังสู่เรือนแห่งตระกูลอัตโนของตนอาหากล่าวแล้วว่าเครื่องหมายคำพูดปุณะรอทิ้งไว้ก่อน สามีข้าแต่นายผู้ไปหากิยาติเถยะ พึงยืนอยู่อปาทาปัสเสที่ในใกล้ที่คันเมื่อในใกล้ที่ ในใกล้ที่ คันเมื่อณ เหนือบน คันเมื่อ ในใกล้ที่ณเหนือบนคันเมื่อในเพราะ นะครับตัวนี้ก็คือที่ ข้าง แห่งเท้าปิตุแห่งบิดาอัตโนของตน อาหังว่าดิฉันถัดสามิสัสมิสัสมะอาหังใช้กับ สัสมิ ก็คือ จะยืนอยู่ อุดสิงสกับ สกะปัสเส ใน เบื้องบนแห่งศีรษะ อิติดังนี้ปุณะอีก สาเศรษฐีทีตา อันว่าธิดาของเศรษฐีนั้นปวิตสมานาอันตมานะแปลว่าอยู่เมื่อ ปัจจุบันแท้แปลว่าอยู่ใกล้นะแปลว่าเมื่อเข้าไปเมื่อเข้าไปเคหังสู่เรือนเอวะนั่นเทียว เครื่องหมายคำพูดวิ่งไปอาณาเปสิ สั่ง อาณาบังคับ สั่งบังคับ สิแล้ว ปุริเส ปุริโสปุริสาปุริสังปุริเสซึ่งบุรุษ ทั้งหลายอัตโนของตน ว่า ระวังอันว่าท่าน คหถะจง ตุอันตุหิถะวิมะ อันว่าเจ้า จงถือเอา อารักขังซึ่งการอารักขา ปุระโตจะ ข้างหน้าด้วย ปัจฉโตจะ ข้างหลังด้วย เกหัสสะ แห่งเรือน อิติ ดังนี้ ปนะก็ ภวิฏฐกาเล ในกาลตนเข้าไปแล้ว ปัฏฐาสิ ได้ยืนอยู่แล้ว ปาทะปัสเส ที่ข้างแห่งเท้า ปิตุของบิดา อิตราเศรษฐีทิตา อันว่าธิดาของเศรษฐีนอกนี้ อุสีสกะปัสเส ณ ข้างใน ณ ข้างใน เบื้องบน เบื้องบนแห่งศีรษะ